พาท่านผู้ชมนะคะพามาชมกิจกรรมนะคะอบรมธรรม
นะคะ เราต้องมีรอยยิ้มให้กันนะคะ ก็ครูจบ
นะคะของนักศึกษา
ม. ปลายที่โรงเรียนสุรพิทยาคารค่ะท่านดร
พยาบาลนะคะ
ค่ะ
นะคะ เป็นโรงเรียนเมื่อก่อนนี้เป็นโรงเรียนประจำ
บรมราชชนนีสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ 22
ของจังหวัดสุรินทร์โรงเรียนชายค่ะ สมัยนั้นก็มีผู้หญิงน้อย
บรรยายโดย
นะคะแล้วก็หลังจากที่จบม .6
ค่ะอาจารย์
นะคะ ขออนุญาตเล่าเท้าความนิดนึงนะคะหลังจากจบก็จบวิทย์คณิตนะคะ
จำลงนะคะ
สมัยนั้นก็มีอยู่
การเตรียมสู่
5 ห้องด้วยกันครูก็เป็นห้องสุดท้าย
อะไรนะ ความสำเร็จ
ก็คือไม่ใช่ห้องคิงนะคะ ห้องวิทย์แบบ
ด้านการศึกษาบทบาทการงานและก็อาชีพในต่างแดนนะคะ
ท้ายๆนะคะ แล้วก็ หลังจากจบม.6 นะคะ ก็ไปสอบพยาบาลนะคะ สมัยนั้นก็ติดพยาบาลทหารเรือนะคะ ก็ สละสิทธิ์ด้วยตัวเองก็คือไม่ไปรายงานตัวนะคะทำเอกสารรายงานตัว เพราะว่าที่ไปสอบพยาบาล เพราะว่าตามเขาเรียกอะไรนะคะ ตามแฟชั่นตามพ่อแม่ตามเทรนด์ค่ะใช่
ตาม Trend เนาะยุคนั้นสมัยนั้นอืม
แต่จริงแล้วตัวเองเป็นคนที่กลัวเลือดมากนะคะครูต้องขอชื่นชมนักศึกษาทุกๆคนนะคะ
<clears throat>
ทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะ หนูมีความเก่ง มีความสามารถเฉพาะด้านมากๆ ครูชื่นชมและยอมรับทุกคนนะคะ ใครที่จะมาประกอบอาชีพพยาบาลได้ต้องมีความอดทนมาก ครูชื่นชมอาชีพนี้จริงๆนะคะ เพราะตัวครูเองครูไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพนี้ได้เลยนะคะ เพราะความกลัวค่ะคุณ
อ๋อ
หลัง
อาจารย์กลัวเลือดใช่ไหมคะ ไม่อยาก
กลัวเลือดค่ะกลัวเลือดกลัวโรงพยาบาลนะคะเวลาเข้าห้อง
อ๋อ
กิจกรรมนะคะกิจกรรมประสบ
พยาบาลแล้วก็ ห้องตรวจก็จะมีเครื่องที่ลงมาหาเราเครื่อง
การณ์ในต่างแดน
อ๋อ
ใหญ่ๆนั่นแหละครูจะช็อกก่อนเลยค่ะ
นะคะ
สมัยแบบสาวๆนะคะ
ที่วัดป่าเมธาประสิทธิ์สุรินทร์นะคะ
เวลาไม่สบายคุณแม่บอกจะพาไปหาหมอนะคะท่านดรโสภา
เตรียมความสำเร็จด้านการศึกษาบทบาทนะคะ
อือๆ
แบบพี่หายเลยค่ะ
การงานและอาชีพ
ไม่ต้องไปถ้าคุณแม่พูดถึงโรงพยาบาลนะคะครูก็จะหายโดยอัตโนมัติของครูครูเป็นคนที่กลัวโรงพยาบาล แต่ความกลัวนั้นมันทำให้ครูเข้มแข็งนะคะ ไม่ใช่ว่าความกลัวทำให้ครูขี้ขลาดไม่นะคะ ถ้าครูมีเหตุอย่างเช่นครูคลอดลูกนะคะครูผ่าตัดนะคะ ครูผ่าวันพฤหัสวันศุกร์ครูเดินเข้าห้องน้ำเองได้ นะคะครูเดินออกกำลังกายภายในอาคารของโรงพยาบาลนะคะครูจะเป็นคนกลัวโรงพยาบาลก็จริงแต่จะเป็นคนที่กล้าหาญ
อืม
นะคะโอเคค่ะหลังจาก จบม.6 ครูก็มาต่อ สมัยนั้นเป็นสถาบันราชภัฏสุรินทร์นะคะมาต่อ ปริญญาตรีนะคะสายนาฏศิลป์สาขานาฏศิลป์ค่ะ นะคะสมัยนั้นก็เรียนหลักสูตร4 ปีนะคะหลังจากนั้นก็ ไปใช้ชีวิต นะคะคือตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นนะคะก็ขอหลังจากจบป.ตรีแล้วก็ขอใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นก่อนที่จะมาเรียนต่อปริญญาโทนะคะแล้วก็ จบปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอนมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะแล้วก็จบปริญญาเอกนะคะที่ มหา Manipur University นะคะที่รัฐมณีปุระสาธารณรัฐอินเดีย สาขานาฏศิลป์ค่ะครูเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขา วิชานาฏศิลป์นะคะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ปัจจุบันก็ตามที่ท่านดรได้แนะนำก็ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีนะคะ ด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ นี่คือประวัติโดยย่อๆนะคะ
ปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ หน้าตื้นตันมากนะคะหน้าตื้นตันมากนะคะ